อันนี้ พลาเซนต้า กล่องที่พี่แขกใช้นะคะ แล้วก็ไม่เข้าใจตัวเองว่า ทำไมไม่ใช้จากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้าย ทำไมมันมาโบอยู่ตรงกลางที่เดียว ไง นี่ <laughs> เพิ่งตื่นค่ะ อันนี้ทาไปแล้ว ตอนเช้า หนึ่งสอง ตอนเช้าแขกจะ ล้างหน้าด้วยน้ำเปล่านะคะ ไม่ ไม่ ไม่ล้างด้วยอะไรเลย ไม่ล้างด้วยครีมหรือโฟมล้างหน้าอะไรเลย นี่ทา Grefas ไปละ ทา Grefas ไปแล้ว ทำด้วยกระปุกนี้ครีมนมผึ้ง ของเกียวโต ไม่มีขายเมืองไทยนะคะ แต่ก็คือมันก็เป็นครีมพื้นฐานอะ มอยเจอไรเซอร์ ของ โอท็อป แล้วก็ตามด้วยครีมกันแดด อย่างที่บอกว่าพี่แขกก็ใช้ครีมกันแดด แบบ พื้นๆ แค่นี้เลย แล้วก็รองพื้นตัวนี้นะคะ ถูกๆ บี โอ เด ซื้อตามร้านขายยา ของญี่ปุ่น อันนี้ก็เหมือนบ้านเราไม่เอามาขายทำไมไม่รู้มันถูกไปยังไงไม่รู้ อ๋อ แล้วก็ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ดีมาก อยากจะบอกทุกคนว่าตัวนี้ดีมาก แป้งฝุ่น Grefas คุณผู้ชม แป้งฝุ่น Grefas ดีโคตรโคตร ดีโคตรโคตร เอ่อ ถามเข้าไปในไลน์กลุ่ม ที่ทำมาสำหรับแฟนคลับพี่แขกได้นะ ตัวนี้คือเนียน หน้าเนียน ที่สำคัญ ที่สำคัญคือตัวนี้ไม่แพง ตัวนี้ไม่แพง ตัวนี้ไม่แพง โอ้ย อายจังเลยอะ อายจังเลย โอ้ มันไม่ค่อยเรียบร้อย อ่ะ มาดูตัวนี้คือ ตัวที่เขากำลังมาแรงนะคะ แชมพู วานิลาอัมพันธ์สำหรับคนผมแห้งผมเสีย อ่า อันนี้ครีมนวดผม ครีมอาบน้ำวานิลาอัมพันธ์แล้วก็ body oil กลิ่นเดียวกัน อันนี้แบบมันนานแล้วเนาะสติกเกอร์เริ่มแบบ หลุด ไม่ว่ากันเพราะพี่แขกก็อยู่บ้าน เจ็ดโมงเช้า เทียนหอมที่ทำ ตอนรายการโค้ชแขก อืม กลิ่น ซินนามอน อายจังเลยอะ เป็นอ่ะแถมแล้วกันเนาะห้องน้ำพี่แขก ห้องน้ำนะคะ เห็นสวน นี่เป็นซุ้มองุ่น